คุณผู้ชมนะครับที่จะไม่มีข้ออ้างอีกต่อไปแล้วว่า
อือฮึ
เราไม่มีเวลาออกกำลังกายทำงานมาเหนื่อยแล้ว
ไม่มี
กลับมาก็นอนเลยแล้วจะเปลี่ยนเตียงของคุณนะครับให้เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายทุกส่วนของเตียงย้ำนะครับทุกส่วนของเตียงมีประโยชน์ไปออกกำลังกายกันเลยครับ เราเริ่มกันที่ส่วนไหนของเตียงครับ
เราขอบเตียงก่อนไหม
ขอบของเตียงโอเคเริ่มยังไงครับ
ครับผม อันนี้หนึ่งเราจะ warm ร่างกายเราก่อนนะครับ
ครับผม
warm ปกติเราใช้อะไรเรื่องการยืดเหยียดเรื่องการ jog ใช่ไหมอันนี้เราจะใช้เรื่องของการย่อนะครับย่อนั่งไล่สลับนะครับขึ้นมา
ครับ เฮ้ยก็เหมือนท่ายืดสควอตนะ
นั่งใช่ไหม ใช่นะครับแล้วก็นะครับขึ้นยืนนะครับไล่ยืนลองทำพร้อมกัน มาเตียงไม่พังนะครับเพราะนี่เตียงแข็งแรง แต่จะเอียงมาทางซ้ายนิดนึง
คือจะว่าเราหนัก
มานะครับ
จริงหนักสุดเลย
เราไล่ warm นะครับไล่ warm
เป็นไหมครับ
นะครับตัวตรงๆนะครับสะโพกวางเท้าวาง
กันเป็นไหมครับกันเดี๋ยวลองดู
สบายมากครับ
สบายมาก
ท่าแรกครับท่าแรกอาจจะสบายหน่อย
นี่แค่เริ่มต้นหมายถึงว่านี่ไม่ได้ออกกำลังกายนะนี่แค่
อันนี้แค่วอร์ม
เรา warm up นะครับ
warm up มือจำเป็นต้องเป็นแบบนี้ไหมครับพี่
ใช่ครับเราก็ช่วยเรื่องการประคองตัวครับมาด้านตัวไปด้านหลังแขนมาด้านหน้านะครับไล่ดึงสลับ
อ๋อ ผมมองว่าจริงๆแล้วเวลาเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะขี้เกียจถ้าเรามาลุกมาทำแบบนี้
อ่า
มันก็จะสดชื่นขึ้นเลยนะ
อ่า
มันเตรียมพร้อมสำหรับทั้งวันด้วยนะ
ใช่ใช่
โอเค
นะครับพอเริ่มได้แล้วคราวนี้นะครับค่อยๆช้าๆนะครับ
ทำแบบนี้นานไหมครับ
เราทิ้งนะครับขึ้นยืนแขนหักหลังลงขึ้นยืนนะครับไล่สลับนะครับ สลับเหมือนเราดึงเข่าขึ้นมางอตัวขึ้นดึงเข่าพับ ลองทำมาพี่นั่งดูครับเชิญครับ
โอเคหนึ่งสอง
ดีมากครับเตียงมันเอียงมาทางซ้ายครับ ดีครับดีครับ
เฮ้ยโอเคเลยอ่ะสนุกอ่ะ แล้วออกกำลังกายเป็นคู่ก็ดีนะ
ครับ ใช่ใช่ทำกันไปคู่นะครับ
แฟนกันออกกำลังกายคู่กัน
นั่นละ
ผมว่าแล้วทีนี้ผมสงสัยว่าสมมติถ้าเกิดคนที่
ครับ
มีชั้นไขมันเยอะครับเขานอนหงายไปแล้วเขาจะลุกขึ้นมาได้แบบนี้ไหม
อ่าฮะ อย่างที่บอกไอ้ของเขาแหละเขาอาจจะแค่ช่วงแรกเนี่ยท่าเนี้ยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าลงไปเนี่ยลงไปจริงๆฮะเราดูเหมือนกับไม่มีแรงอ่ะแต่มันเป็นเรื่องของโมเมนตัมไงใช่ไหมลงไปปุ๊บมันก็มีเรื่องของแรงช่วยส่งขึ้นมา
ครับ ก็คือเตียงจะเด้งกลับขึ้นมาอยู่แล้ว
ใช่ช่วยส่งขึ้นมา
สามารถทำได้แล้วก็พยายามควรจะทำนี่คือ
ใช่แต่
warm up
ใช่
1 นาทีแล้วไงต่อครับ
อ่าฮะ เอาละคราวนี้เราก็จะมาเริ่มกันนะครับขออนุญาตให้ทำตรงนี้แล้วกันนะครับเราใช้เป็นคุกเข่าคุกเข่าลงยืน
อ๋อที่เราเคยเจอตามสวนสาธารณะใช่ไหม
คุกเข่าคุกเข่า ลงยืนใช่ คุกเข่าคุกเข่าลงยืนเหมือนเราจะเดินใช่ไหมเราเคลื่อนที่ คุกเข่าคุกเข่า คุกเข่าคุกเข่า พยายามเหยียดสะโพกตลอดนะครับเหยียด เหยียดกลับมานะครับเหยียดกลับมานะครับเหยียด กลับมา เหยียด
เป็นกิจกรรมที่สนุกมากผมเชื่อใครมีลูกนี่ลูกชอบแน่นอน
กลับมา ตัวตรงๆใช่
จริงๆเรามักจะบอกอย่าเล่นบนเตียงอย่าโดดบนเตียงมาถึงพ่อแม่เล่นเองผมว่าโอ้ลูกสนุกเลยล่ะ
มาแล้ว พอได้แล้วเราทำไงอีกเราลองขวาสลับซ้ายนะครับขวาครั้งหนึ่ง มาอีกครั้งหนึ่งซ้ายครั้งหนึ่งนะครับไล่สลับลองนะครับไล่
ทำแบบนี้ได้กล้ามเนื้อส่วนไหนพี่ต้น
เหมือนกับเราเดินเลยนะครับก็ใช้ในส่วนของสะโพกใช้ของขาต้นขาด้านหน้าด้านหลัง
ก็คือแกนลำตัว
ใช่แกแล้วก็แกนลำตัวช่วยประคอง
ตอนนี้ที่ผมสังเกตคือพี่ต้นออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของร่างกาย
ใช่ใช่
ก่อนเพื่อเป็นการ
ใช่
warm up ร่างกายไปในตัวด้วย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเฉพาะแต่ละส่วน
เพราะถ้าเกิดเราออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่เสร็จเนี่ยมันทำให้เราเผาผลาญได้ดีขึ้น
อือฮึ ครับ
ระบบการคือการเอาหนึ่ง fat ที่มันสะสมเอาไปใช้ได้ดีขึ้นด้วย
ครับ
โอเคถนัดกับไม่ถนัดสลับกันเพื่อให้เราแบ่งแยกประสาทได้มากขึ้น
ใช่ครับ
ขวาซ้าย ทีนี้ก็ซ้ายขวา
รอบนี้เราจะใช้ส่วนบนด้วย
ส่วนบนด้วย
นะครับก็คือขึ้นขวาก็มือขวาซ้ายก็ซ้ายนะครับขวาก็ขวาซ้ายก็ซ้ายนะครับไล่สลับ
บนเตียงก็ไม่สามารถหยุดพี่ได้จริงผมชอบมากเลยต่อครับลองดู
<laughs> โอเค ลองดูขวานำ
ขวาก่อนนะครับ
ครับ
เหมือนเดิมเราก็ใช้3
นะครับใช่ใช่
step ข้างที่ถนัดกับข้างที่ไม่ถนัดแล้วก็สลับกัน
ใช่ นั่นละ แต่ ไหล่ครับ แต่ใช่ครับ
โอเค warm up 1 นาที
ใช่
แล้วก็ทำแบบนี้เมื่อกี้ใช้ขาอย่างเดียว1
อือฮึ
นาทีแล้วก็
ใช่ไอตัว
ใช้มือแตะด้วยอีก1
กลิ้งตัว
นาทีนี่3
ครับ
นาทีเองนะเนี่ย
ครับ ต่อไปนะครับไอ้มือนี่คงไม่ต้องแล้วนะคราวนี้เราลองมาใช้ในเรื่องของพื้นที่ของตัวเตียงนะครับตัวเตียงปกติที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่ามีเรื่องของการวิดพื้นอะไรต่างๆอันนั้นก็คือเรื่องของปกติอยู่แล้วโอเคฮะคราวนี้
วิดพื้นคือมันธรรมดาสำหรับเราต่อไปเราจะทำไงครับ
ใช่ใช่ เราก็ใช้ตัวไอ้ตัววิดพื้นนั่นแหละครับแต่เราให้เป็นลักษณะของอยู่บนเตียงใช่ไหมครับ
หลังจากเมื่อกี้นะครับเราใช้ขอบของเตียงเราเปลี่ยนขึ้นเตียงแล้วนะครับ
เนื่องจากว่า ใช่ ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าอยู่บนเตียงเนี่ยมันมีในเรื่องของความไม่สมดุลนะมันจะทำให้ตัวกล้ามเนื้อต้องทำงานมากขึ้นใช่ไหมเราก็ใช้เป็นลักษณะนะครับไล่เข้ามาลักษณะ
โอ้
นะครับลักษณะ
ทีนี้ปกติแล้วนะครับคุณผู้ชมครับบนเตียงเนี่ยเราเห็นมีความสูงเราก็จะขาวางเพื่อออกกำลังกายหน้าอกก็จะเป็นวิดพื้นแบบนี้
ใช้ ปรับเท้าขึ้นลง อกไหล่นี่ก็ลงไปที่ไหล่
ปึ๊บ โอเคนี่ก็จะแบบเบสิก
ใช่ครับ
ฉะนั้นพอเรารู้แล้วปุ๊บ
กลับมาพลิกมาพวกนี้
เราก็เพิ่มมาตรงนี้ปุ๊บมากขึ้น
ใช่
เพิ่มอยู่บนเตียงเพิ่มความยากมากขึ้น
ใช่
ลองดูครับอึ๊บ
ลงมือขวาแตะไหล่ซ้าย
ก้นครับก้น
อย่าพึ่งกันนะอย่างเงี้ย
ทีนี้พยายามเราเก่งเอาเนี่ยสมมติก้นนะครับพยายามลงไปด้วยโอเคนั่นแหละ
งอ ใช้งอเข่าช่วยกันก็ได้ครับงอเข่าลง
หนักไปไหมครับ
อ่าฮะ ถ้าหนักใช้ชันเข่าอ่าฮะ ดีครับ
โอ้ผมเข้าใจนะคนไม่เคยออกกำลังกายแค่นี้ก็หนักนะ
ใช่ใช่
ในตอนเริ่มต้นจะเป็นแบบนี้นะครับไม่แปลกนะครับเราจะพัฒนาขึ้นมาเอง
ใช่
ทำกี่ครั้งครับ
ตัวนี้อาจจะถ้าใหม่ๆก็อาจจะประมาณ 10-12 ครั้งแต่อย่างที่บอกว่าถ้าใช่ถ้าเซตเดียวก่อนแล้วก็ถ้าหนักปุ๊บเราอาจจะต้องชันเข่านะครับ
เซตเดียวพอตอนแรก ถ้าเกิดต่อไปแข็งแรงก็เพิ่มเป็น2เซต3เซต
ใช่
โอเค
แล้วก็พอหลังจากนั้นปุ๊บเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ทำให้ดูใช่ไหมคือเราทำทุกครั้งเราก็คือใช้ลักษณะ นะครับรักษาทรงตัวไปด้วยนะครับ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 ไล่ทรงตัวไปด้วยนะครับทรงตัวไปด้วย นะครับ เวลาที่เราใช้เตียงปุ๊บใช่ไหมครับอย่างเงี้ยอย่างน้องกันเนี่ยหรือว่าคนที่ไม่เคยคุ้นเคยกับการออกกำลังกายบางทีจะหนักเกินไปงั้นเราก็ต้องมองอุปกรณ์ใกล้ๆละอย่างอกตัวที่เข้ามาได้ก็คืออย่างหมอนใช่ไหมครับแทนที่ปกติบ๊วยจะใช้ตัวเอง บ๊วยก็ใช้เรื่องของใช้ดันขึ้นนะครับดู
นอน อ๋อหมอนก็มีน้ำหนักนะ
ใน ใช่เพราะบางครั้ง คนที่ออกกำลังกายประจำเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเฮ้ยมันเบาแต่ถ้าเราทำต่อเนื่องนานๆนะครับหรือแม้กระทั่งว่าเราเปลี่ยนในเรื่องของมุมให้มีเรื่องของตัวที่จับที่ออกแรงมากขึ้นมันก็จะมีความหนักเพิ่มขึ้น ดึงจังหวะให้ช้าลงมันก็จะมีอะไรที่หนักขึ้น
ผมขอลองก่อน โอเคครับกัน เฮ้ยออก แล้วผม มันอยู่ที่เราโฟกัส มันรู้สึกแบบอันนี้อกด้านใน คือง่ายว่าคนที่อยากมีร่องอกนี่ต้องอันนี้เลยครับ เพราะอกด้านในเราจะขึ้นมาด้วยเพราะปกติแล้ว เราจะเล่นแล้วเราจะได้แต่อกด้านนอกใช่ไหมด้านนอกคือไปทางหัวไหล่แต่เนี้ยอกจะไปทำให้อกเราชิดกันด้วยยิ่งทำช้านะยิ่งแบบมีสมาธิทำจำนวนครั้งที่มากหน่อยมันจะแบบ
ใช่ ใช่
รู้สึกเลยอะ โอเค เยี่ยมครับการมาลอง
ถูกต้องไหมครับอาจารย์
โอเคดีครับเหมือนกัน
จริงๆ มันอย่างนี้ครับการจะบอกว่าสำหรับคนที่ออกกำลังกายในช่วงแรกนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดท่าทางเราเก้ๆกังๆไม่มีปัญหาทำไปก่อน ค่อยๆทำพอเราเริ่มทำได้เราจะเริ่มจัด
ใช่
ร่างกายเราได้ดีเอง
ตัวกล้ามเนื้อระบบโอเคคราวนี้พอกันได้แล้วนะครับสมมุติว่าการนอนอยู่สมมติว่าอาจารย์เหมือนอาจารย์นอนอยู่นะครับอาจารย์ใช้โยนรับนะครับโยนรับนะครับงอรับลงมา เวลาลงมาถ่ายน้ำหนักลงมาใช่ไหมแรงลงมาปุ๊บเราก็ลงดันขึ้นดันผลักพร้อมขึ้นนะฮะผลักพร้อมขึ้นลงมาถ่ายรับ ลงมาถ่ายน้ำหนัก งอรับ ค่อยๆลง
เริ่มเบี้ยวแล้วครับ
อ๋อ
อ่าฮะลง
หนักขึ้นไหมครับกัน
ช่วงแรกๆอาจจะเหมือนว่ารู้สึกไหวรู้สึกเบาอะครับแต่พอ หลัง อันที่5ไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
ค่อยต่อเนื่องนะฮะ
มันจะเริ่มรู้สึกเหมือนหนักๆครับ
ใช่ซึ่งเงี้ยในกรณีของคนที่ถ้าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมันก็คือหนักสำหรับเขาละระดับหนึ่ง
อันนี้ถามพี่ต้นถ้าเกิดเราเปลี่ยนมุมครับกล้ามเนื้อเราจะเปลี่ยนไหม
ครับ เปลี่ยนครับ
วิธีการจับเมื่อกี้ที่พี่ต้นแบบจับแคบกว่าจับกว้าง
ใช่ เราใช่เราลองให้จับกว้างขึ้นให้กว้างขึ้น นะครับตามยาวโอเค นะครับไล่ ธรรมดาก่อนขึ้นลงธรรมดาก่อน ลักษณะของตัวกล้ามเนื้อก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็จะเน้นไปส่วนของด้านนอกมากกว่า
เหยียดให้สุดครับ
นะครับออกมา แต่ถ้าเราหุบเข้ามาก็จะเน้นของด้านในใช่ไหมครับ แล้วถ้าเรากางออกมากปุ๊บไหล่ของด้านหน้าก็จะช่วยมากขึ้น
โอเคนี่อกแล้วใช่ไหมครับต่อไป
ใช่ครับ เราก็มาไล่คราวนี้อาจจะเป็นในเรื่องของตัวแกนลำตัวนะครับหน้าท้องที่เราปกติเราบอกว่าเอ้ยเราใช้เรื่องของซิทอัพอะไรต่างๆนะครับแต่นี้เราใช้หมอนเข้ามานะครับใช้หนีบดึงนะครับยืด
ครับ โอ
ยืดล้งนะครับส่งเหยียดยืด
ทำเหมือนลูกบอลได้ด้วย
ดึง ครับส่งเหยียดยืดดึงหรือเราจะแค่งอไว้ธรรมดาก็ได้นะครับตัวหมอนดึงไว้ธรรมดานะครับยกสะโพกขึ้นนะครับดึงธรรมดาอ้าวลอง นะครับลองดึงเข่าอย่างเดียวก่อนนะครับมือวางไว้ข้างสะโพก ใช่ดึงสะโพกขึ้นนะฮะ พยายามบีบเข่า
ได้ท้องไหมครับ น่าจะได้นะ พยายามหายใจครับพยายามอย่าอั้น
หายใจออก
หายใจออก
หายใจเข้า
เอาใหม่ครับหายใจผิดอยู่หายใจออกขึ้นมาหายใจออก เข้า ทีนี้ผมมีคำถามพี่ต้น
ครับ
ถ้าการที่เราเอาหมอนขึ้นมาหนีบอย่างเงี้ยกับไม่หนีบหมอนกล้ามเนื้อแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างครับ ถ้าบวยเริ่มมีการหนีบหรืออะไรพวกนี้มันจะทำให้ส่วนของกล้ามเนื้อของต้นขาด้านในส่วนของขาแล้วก็หน้าท้องช่วงล่างเนี่ยมันมีการทำงานที่มากขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันเหมือนอย่างปกติเราเวลาที่เราเล่นสควอตก็เหมือนกันปกติเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ออกแรงแค่เหยียดกับงอใช่ไหมแต่ถ้าโดยหลักอ่ะเราให้นึกว่าเราบีบเข่าเข้ามาแต่เราไม่ได้บีบเข่านะเราบีบเข่าเข้ามาเหมือนเกร็งเข้ามามันจะมีการใช้ส่วนของกล้ามเนื้อพวกนี้มากขึ้น
ลองดูเบาต่างกันไหมลองดู
ถ้าเราเนี่ยดึงขึ้นมา
ขึ้นมา
ดึงเข้ามาธรรมดา
ต่างกันไหมครับ
ต่างครับ
อันไหนเบากว่าครับ
อันนี้เบากว่าที่ไม่มีหมอนจะเบากว่า
เอาหนักสัก หนักสิครับ
ไหนๆก็มาท้องแล้วขอให้เป็นท้องอีกอันหนึ่งนะครับเราใช้ลักษณะของการจับบิดสลับใช่ไหมบิดสลับได้นะครับบิดสลับได้นะครับบิดสลับ
อ๋อ
นะครับอุ้มเหยียดยืดนะครับมันก็จะเพิ่มในเรื่องของตัวน้ำหนักนะครับ
ถ้าเรา มากับแฟนเราก็สามารถ
ส่งต่อได้เอาไปแรงๆ
ส่งต่อได้นะ
อ้าว
อย่างเงี้ย โอเค
งอตัวเป็นตัววีนะครับ
ขึ้นมาเป็นตัว V
ยกตัวขึ้นยกตัวขึ้นตัววีตัววียก
ตัว V ครับตัว V
พยายามวีสุดๆเลย
ครับมือไม่ต้องแตะลงไปเกือบถึงพื้น บิดไป
มือไม่ต้องเดินพื้น มือไม่ต้องเดินพื้น
มองตามหมอนที่ไปช้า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 
ช้าๆ
หมอนดี มองตาม แตะหมอนแตะแล้วกลับมาหมอนแตะแล้วกลับมา
เป็นไงครับกัน
โห อันนี้เกร็งท้องยิ่งกว่าท่าที่แล้วอีกครับ
เพราะการที่เราบิดเนี่ยมันทำให้เราได้ด้านข้างด้วย
ใช่ส่วนด้านข้าง
ต่อไปครับมีอีกหนึ่งชิ้นครับพี่ต้น
ครับ ครับ
หมอนข้าง
อ่าฮะ ไว้ทำอะไร
ปกติเราใช้นอนกอด
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้ครับ
แต่วันนี้ เราจะไม่นอนกอด เราจะมาเล่นเรือพายกัน
โอ้
เห็นไหม
อันนี้ได้ด้านข้างนะ
นะได้ไหมได้ ทั้งหลังได้ทั้งแกนลำตัวใช่
ได้หัวไหล่นะ ได้หลังด้วยนะ
เราดึงเข้ามานะครับนะจับหมอนข้างนะครับดึงนะ เคยพายเรือไหมปกติ
จินตนาการโอ้โหลูกต้องชอบแน่เลยเก่งมากเลยค่ะดัดดี
พายเรือ เอาลอง มาช้าๆนะครับ ขวาบนซ้ายล่าง
นี่นะครับอาจารย์ครับ
นะครับเหยียดขึ้นลงซ้าย ดึงขวาให้ผ่านตัวไป
การออกกำลังกายนะครับหรือว่าการที่เราจะเปลี่ยนเตียงให้เป็นเครื่องออกกำลังกายเนี่ยเราจะไม่ทำแบบเราจะไม่ทำทุกอย่างเร็วนะ
ใช่ ใช่
เราจะทำช้าๆค่อยๆเคลื่อนไปสมาธิลงไปอีกลง
ครับ อ่าฮะ
หมอนข้างสั้นยาวมีผลไหมครับ
มีผลครับลองให้การลองการลองจับให้กว้างขึ้นลองจับให้กว้างมากขึ้นแล้วคราวนี้การลองทำ
อ๋อการจับสั้นกับกว้างกับ
ก็
การจับแคบกับกว้างมีผลต่างกัน
ใช่ก็ใช่
ในเรื่องกล้ามเนื้อ
ก็เหมือนกับตัว
ใช่ไหมครับกัน
หมอนข้างที่ยาวยิ่งยาวมากปุ๊บมันยิ่งออกแรงมากขึ้นผ่านตัวดึงผ่านตัว
มันจะมีแกนลำตัวนะครับที่ได้
ดึงผ่าน สลับ
หัวไหล่ใช่ไหมครับ
นะดึงผ่าน
หน้าอกแล้วก็หลังใช่ไหมพี่ต้น
สลับใช่ครับ
เอาละครับน้องกันครับเรียบร้อยหมดแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับมานั่งคุยกันหน่อย
ครับ การออกกำลังกายบนเตียงครับมันเป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วก็อยู่ใกล้ๆตัวเราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์แพงไม่ต้องเสียเวลาไปเดินทางไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสครับถ้าทุกคนยังไม่เคยออกกำลังกายและยังไม่มีเวลา แนะนำการออกกำลังกายบนเตียงครับ
อย่าพยายามไปจำกัดในเรื่องของเขาเรียกว่ามีข้อแม้หรือว่าข้อจำกัดในเรื่องการออกกำลังกายจริงๆแล้วทุกที่ทุกเวลานะครับบางครั้งถ้าเราแค่ใส่ใจนิดนึงให้แบ่งเวลาให้นิดนึงเราก็สามารถออกกำลังกายได้นะครับ
ต่อไปนี้จะเป็นยังไงครับน้องกัน
ก็จะใช้เวลาในการออกกำลังกายนะครับโดยใช้อุปกรณ์ที่อยู่บนเตียงนี่แหละนะครับวันนี้มีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีการดำเนินต่อครับ
ให้กำลังใจนะครับน้องกันทำได้อยู่แล้ว
ขอบคุณครับพี่บวยครับ
วันนี้ขอบคุณน้องกันมากนะครับ
ครับขอบคุณพี่บวยครับขอบคุณ
ขอบคุณคุณผู้ชมนะ
ครับครับ
อาจารย์ครับ
ครับสำหรับการติดตามนะครับสุขภาพไม่ต้องไปเริ่มที่ฟิตเนสครับเริ่มต้นจากตัวเราเองที่ไหนก็ได้นั่นคือคอนเซ็ปต์ของเรา
ครับ
Healthy Friday วันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อ้าว หมดแล้วนี่ทำงานเรียบร้อยใช่ไหม เอานอนดิเรียบร้อยแล้วผู้ชาย3คนนอนเลยโอ้